ได้มามอบ
เริ่ม
ที่ว่า
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเซ็นสัญญา จ้างงานคนพิการทางสติปัญญาของบริษัทกรุงไทยนะคะ ได้มีดร
วัด
ภวัฒน์ทองโอภาสนะคะ ให้เกียรติมาเป็นประธานนะคะ ในการเซ็นสัญญาจ้างของ ชมรมคนพิการอ่างทอง
กับผมเองนั้นก็รู้สึกขอบคุณนะครับบริษัทรักษาความปลอดภัยกรุงไทยเป็นอย่างยิ่งที่ได้ความกรุณาต่อผู้พิการ ทางสติปัญญาของจังหวัดอ่างทองของเรา ถึงแม้ว่าเดิมนั้นเราได้รับความกรุณาจากบริษัทของท่านห้ารายด้วยกันและในปีงบประมาณใหม่นั้น เหลือเพียงสามรายแต่ก็หวังว่า เพราะว่าปัญหา ในเรื่องของ โควิดบ้างอะไรบ้างนะครับจึงทำให้ลดจำนวนลงก็หวังว่าเมื่ออนาคตสถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติแล้วนั้น ก็เชื่อมั่นเหลือเกินว่าทางบริษัทรักษาความปลอดภัยกรุงไทยคงจะให้ความเมตตา กับผู้พิการทางสติปัญญาในจังหวัดอ่างทองของเราได้เพิ่มอัตราส่วนเพิ่มมากขึ้นนะครับวันนี้นั้นน้องๆทั้งสามคนก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มา ได้รับความกรุณาในการเซ็นสัญญาต่ออีกหนึ่งปีนะครับผมเองก็ในนามองค์การบริหารส่วนตำบลตลาดใหม่ซึ่งถือได้ว่าเป็นตัวแทนของ ผู้พิการในจังหวัดอ่างทองของเรานะครับก็ได้ทำหนังสือกราบขอบพระคุณไปยังบริษัทรักษาความปลอดภัยของไทยและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นายสมาคมนะครับผู้พิการแห่งประเทศไทยซึ่งเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครและทีมงานได้มาอำนวยความสะดวกและดูแลพวกเราอย่างดียิ่งได้ทำนิติกรรมและเซ็นสัญญาสืบเนื่องต่อไปอีกหนึ่งปีในนามของพี่น้องชาวจังหวัดอ่างทองและก็ขอขอบคุณ ทุกท่านทุกภาคส่วนมาณโอกาสนี้นะครับขอขอบคุณมาก ครับ
ว่า ก่อนเราคิดว่าสัญญาสามารถที่จะทำงานได้แต่ตอนที่มีเด็กเราที่ไปทำงานเรารู้สึกยังไง
ครับก็ ก็อย่างที่ท่านได้กล่าวไว้แล้วว่าเดิมนะเด็กผู้พิการทางสติปัญญาก็คิดว่าจะทำไม่ได้แต่ว่าเมื่อเห็นพฤติกรรมของการลงพื้นที่หน้างานแล้วนะเราก็แอบสังเกตดูนอกจากเจ้าตัวเขาเองแล้วนะน้องติ๊กเนี่ยก็ยังมีผู้เป็นแม่และก็พี่ชายก็มาเป็นพี่เลี้ยงช่วยกันทำความสะอาดด้วยน้องติ๊กก็ดูแลในเรื่องของอาคารกิจกรรมของผู้สูงอายุตรงนั้นจะเป็นอาคารของนักเรียนผู้สูงอายุและศูนย์ฝึกอาชีพผู้สูงอายุด้วยน้องติ๊กก็เก็บกวาด สถานที่และก็ล้างห้องน้ำด้วยนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเมื่อเดือนก่อนรู้สึกว่ามาร่วมกิจกรรมของอาชาบำบัดรู้สึกว่าเป็นโครงการที่ดีมากนะครับว่าเด็กๆสนุกสนานนะครับแล้วก็ เกิดความตื่นเต้นแล้วก็ไม่ไม่ไม่กลัวนะก็กล้าที่จะแสดงออกนะครับผมมาดูในวันสุดท้ายนะครับมามอบถ้วยมอบรางวัลกันในวันนั้นรู้สึกว่าทุกคน happy มากๆนะครับผมถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่ทาง บริษัทรักษาความปลอดภัยกรุงไทยนะครับและสมาคม ผู้พิการประเทศไทยได้เห็นความสำคัญต่อพี่น้องลูกหลานชาวจังหวัดอ่างทอง ของเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับ
แล้วในฐานะที่ท่านเป็น นายก บริหารส่วนตำบลเนี่ย จะมีนโยบายอะไรเกี่ยวกับคนพิการบ้างครับที่ว่าจะช่วยเหลือให้คนพิการได้มีความยั่งยืนมากขึ้น
กับในพื้นที่ของผมเองนั้นผมก็ดูแลอย่างเต็มที่และต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็น ผู้พิการทางด้านสติปัญญาผู้พิการทางด้านร่างกายการเคลื่อนไหวต่างๆทุกชนิดเราดูแลกันตลอดเวลาและทุกเนี่ยเมื่อก่อนมานี่ก็เพิ่งออกแจกสิ่งของผู้พิการผู้ป่วยติดเตียง
ครับ
ตามบ้านต่างๆเพิ่งเพิ่งจะแล้วเสร็จในกรณีที่ผู้ป่วยผู้พิการติดเตียงเราก็มีเตียงให้ทุกบ้านทุกหลังยี่สิบสามสิบหลังเรามีให้ทั้งหมดเนื่องจากว่าเรามีเครือข่ายคือโรงพยาบาลรามาธิบดีและก็โรงพยาบาลศิริราชก็มอบเตียงที่ที่เขาปลดระวางแล้วแต่ก็สภาพยังดีกว่าเตียงตามโรงพยาบาลบ้านนอกด้วยซ้ำไปเพราะนั้นผมเองก็จะได้มาหลายสิบเตียงไม่จะในพื้นที่ตำบลตะบัดใหม่ของผมตำบลอื่นๆและอำเภออื่นๆก็ไปยืมใช้ที่ตำบลเช่นเดียวกัน
อ๋อเหรอฮะ ครับ อยู่ ครับ ครับ
พอผู้ป่วยติดเตียงอายุมากๆเข้าพอล้มหายตายจากก็มาคืนเราแล้วก็ไปใช้ต่อไป
ครับ
แล้วก็นี่ก็จะให้มาอีกสามสิบเตียงและรามาแล้วก็รับบริจาคมาเรื่อยๆครับผม
ครับแล้วอย่างเรื่องการศึกษาของเด็กพิเศษตอนนี้มันมีปัญหาอยู่ผมไม่แน่ใจว่าทางท้องถิ่นเนี่ยจะมีส่วนช่วยผลักดันยังไงได้บ้างครับให้เขาได้ไปเรียนร่วม กับเด็กทั่วไปได้
ไอ้ตรงนี้มันมันก็จะมีหน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับที่อยู่ตรงจำปาดอที่จะดูแลในเรื่องการศึกษาของเด็กพิเศษเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็จะดูแลรับผิดชอบอยู่
ครับ
แต่ว่าทางเราเนี่ยถ้าเขาขอความร่วมมือเขาขอมาใช้สถานที่อะไรต่ออะไรเราก็ยินดีให้นะครับคือเรายินดีเปิดกว้างเต็มที่ในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของของอาชีพผู้พิการผมจะดูแลเต็มที่ตลอดนะครับผม
ครับ ทีนี้มันจะมีอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการจ้างงานปกติทางภาคเอกชนเนี่ยนะครับอย่างธนาคารกรุงไทยอะไรเงี้ยเขาก็จะมีมาใช่ไหมแต่ปรากฏว่าทางภาครัฐเนี่ยตอนเนี้ยยังติดค้างจ้างงานพิการแปดพันตำแหน่ง ผมผมอยากให้ท่านนะครับดรธวัฒน์เนี่ยช่วยผลักดันนิดนึงเพราะว่า คือเดี๋ยวนี้เราสามารถที่จะจ้างงานคนพิการเนี่ยแต่ว่าภาครัฐเนี่ยอย่างเช่น มหาดไทยอย่างเงี้ยก็ยังติดค้างอยู่จำนวนมากผมอยากให้ลองเอานโยบายตรงนี้เสนอเข้าไปด้วย
ครับโอเคก็รับข้อเสนอของท่านนายกนะครับเมื่อได้มีโอกาสได้พบปะเจอเจอกับท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งท่านก็เข้าใจพวกเราดีเพราะท่านก็เคยเป็นนายอำเภออยู่ที่สามโก้นายอำเภอชัยโยและก่อนที่จะเป็นอธิบดีแล้วตอนนี้ท่านก็มาสร้างบ้านอยู่ที่อ่างทองด้วยท่านอธิบดีก็เดี๋ยวมีโอกาสก็จะกราบเรียนท่านอีกครั้งหนึ่งและก็เราจะได้นำเข้าหารือในที่ประชุมของนายก
ครับ
ของสมาคมนายกอบตแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเราจะมีการพบปะหมุนเวียนกันอะไรกันแล้วก็จะได้นำเข้าหารือในที่ประชุมอีกครั้งหนึ่งครับผม
มาก อีกอันเรื่องหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องการแสดงความสามารถของคนพิการ ตอนนี้มันมีพรบควบคุมนะครับ ตัวนี้อยู่แล้วเมื่อปี ห้าเก้า นะครับ
อ่า
ผ่านมาสามปีเนี่ยผมก็เลยกำลังคิดว่าตอนนี้ทางสมาคมกำลังขับเคลื่อน เกี่ยวกับเรื่องการแสดงความสามารถในที่สาธารณะ นะครับ เช่นตามตลาดนัด ถนนคนเดิน
อืม
ตามห้างหรือตามต่างๆเนี่ยอยากให้ท่านผลักดันนโยบายตัวนี้นิดนึงเพราะว่า เด็กเขามันเหมือนที่ตอนนี้เนี่ยอย่างสมมติคนตาบอดใช่ไหมครับก็ไปแสดงเปิดหมวกดนตรีอะไรต่างๆตัวนี้เราทำถูกต้องตามกฎหมายได้แล้ว อยากให้ท่านเปิดพื้นที่ผมไม่แน่ใจว่าในตำบลหรือในอำเภอเนี่ยหรือในจังหวัดเนี่ยมีถนนคนเดินมีต่างๆเนี่ยอยากให้เปิดโอกาสให้เด็กเหล่านี้ได้ไป แสดงเปิดหมวก
ครับเมื่อมีพรบเปิดช่องทางให้เช่นนี้นะครับ ก็คิดว่าทางพมจเองซึ่งดูแลในเรื่องของ การเรียรายการเปิดหมวกต่างๆเหล่านี้ก็คิดว่าถ้าของท่านสอดประสานกับทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรในส่วนของท้องถิ่นเองนั้นเขาก็เปิดกว้างอยู่แล้วก็ยินดีจะสนับสนุนผมเองได้เห็นในหลายๆงานนะครับที่มีการจัดงานมงคลต่างๆมีการ ดนตรีร้องเพลงนะก็ผู้พิการเราก็ไปขอขึ้นร้องเพลงเพลงสองเพลงอะไรตามงานต่างๆก็ให้ความร่วมมือกันอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าในสังคมไทยเราเป็นสังคมแห่งความเอื้ออาทรนะครับก็คงจะไม่มีใครกีดกั้นในเรื่องพวกนี้ก็จะเปิดโอกาสให้อย่างเต็มที่นะครับเมื่อพรบเปิดช่องทางให้นะครับพมจก็คงจะไม่ขัดขวางอะไรทางท้องถิ่นเองเราก็ไม่ไม่ขัดขวางอยู่แล้วในเรื่อง
ครับ อ่า ครับ
ของถนนคนเดินในหลายๆที่ผมเคยเห็นเขาเขาไปเปิดหัวกันนักศึกษาบ้างอะไรบ้างเพราะนั้นในส่วนของผู้พิการนั้นเขาเขาก็คงจะได้รับความเมตตาจากประชาชนโดยทั่วไปนะครับ
ครับ
เห็นตอนที่ไลฟ์สดที่ไปแสดงที่พัทยาที่ไปกิจกรรมของสมาคมจัดได้เห็นเนาะที่เด็กของเราขึ้นไปแสดง
อ่า ครับ อ่าเห็นเห็นแสดงความสามารถกันเต็มที่นะนะนะ
ก็ไปแข่งขันกันเนาะไอ้ได้ไม่ได้อะไม่หรอกเราให้เด็กมันได้ขึ้นไป
นะนะ อ่า ได้แสดงออกมาอ่าได้
ก็ พิเศษเรามีอยู่วันนั้นไปพิเศษเราทั้งสี่คนเลยเนาะ
อ๋ออ๋อ
พิเศษทั้งนั้น
ก็เห็นแล้วก็ดีใจดีใจพวกเราได้ไปแสดงออกถึงความสามารถแล้วก็ทำให้ประชาชนหรือคนทั่วไปได้ได้รับรู้รับเห็นด้วยว่าโอ้เด็กพวกนี้ก็มีความสามารถและสามารถทำได้จริงๆและเขามีความพยายามอย่างเต็มที่ครับผม
บัตรมาแล้วลูก เอามาด้วยปะ บัตรแสดงความสามารถ
น่าจะอยู่
อ่ะงั้นเดี๋ยวให้คุณอุตสา กล่าวขอบคุณท่าน ดรธวัฒน์หน่อยครับ
ดิฉันอุตสาสุริแสงนะคะในนามของประธานชมรม ผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดอ่างทองแล้วก็ศูนย์บริการคนพิการ ผู้พิการทางสติปัญญาจังหวัดอ่างทองก็ขอขอบคุณท่านนายกอบตตลาดใหม่เนาะที่ให้ความร่วมมือและความอนุเคราะห์รับเด็กของเราเข้าไปทำงานที่อบต แล้วก็ดูแลน้องอย่างเป็นอย่างดีแล้วก็รวมถึงคนพิการอื่นๆที่ในอบตรับผิดชอบอยู่ก็ท่านให้ความดูแลนะการขอบ้าน ซ่อมแซมบ้านคนพิการ
ผู้พิการเป็นนี้ผมขอไปสามสิบหลังหกแสนบาทได้ทั้งหมด
ได้ทั้งหมดเลย
เป็นเป็นอบตที่ตลาดใหม่ที่นำร่องในเรื่องของต้นแบบตรงนี้ด้วยก็ก็โชคดีที่เราได้ร่วมงานกันก็ขอขอบคุณท่านนายกนะคะวันนี้ที่มาร่วมเป็นเกียรติในการทำพิธีเซ็นสัญญาของบริษัทกรุงไทยก็ขอขอบคุณท่านนายกและท่าน
เดี๋ยวขอบคุณกรุงไทยทุกท่านว่า ก็ตบท้ายก็ขอขอบคุณบริษัทรักษาความปลอดภัยกรุงไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็หวังว่าในอนาคตนะครับทางกรุงไทยก็คงจะให้ความเมตตาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งอบตตลาดใหม่ของเรา กำลังจะก่อสร้างอุทยานประวัติศาสตร์แขวงเมืองวิเศษชัยชาญอนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดี เพื่อประดิษฐานบรรพชนนักรบผู้กล้า ตอนนี้ท่านอธิบดีได้อนุมัติงบมาแล้วเก้าล้านสองนะครับกำลังดำเนินการก่อสร้างเมืองอุทยานนักรบผู้กล้าที่มีความสูงสามเมตรยี่สิบแค่หนึ่งเมตรครึ่งรวมแล้วเกือบห้าเมตรก็จาก จากพื้นเกือบถึงหน้าจั่วบ้านชั้นสอง สิบสองท่านจะยืนสง่าเรียงรายอยู่กลางทุ่งนาในเขตพื้นที่เพราะนั้นก็อาจจะต้องใช้กำลังคนเพิ่มเยอะเพื่อต่อไปทางกรุงไทยจะเมตตาเพิ่มอีกสักหนึ่งตำแหน่งนะครับก็ขอฝากความเมตตาตรงนี้ไว้ด้วยครับท่านนายกด้วยนะครับผมครับผม
เดี๋ยวประกายกล่าวจบปิดนะครับ
ขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะ ที่ให้โอกาสคนพิการท่านนายก อบตนายกสมาคมแห่งประเทศไทย คุณศึกษาแล้วผู้ปกครองคนพิการและเด็กพิการทุกคน ศักยภาพของเด็กพิการเรา เข้มแข็งมากขึ้นนะจังหวัดนี้ต้องขอขอบคุณบริษัทกรุงไทยที่ให้โอกาส เด็กพิการ ทั่วประเทศนะคะได้ทำงาน เข้าร่วมงาน
ท่านนายกปิดท้ายหน่อย
ได้ครับ ก็นะครับถือว่าโครงการนี้เป็นโครงการ ต้องต้องขอบคุณบริษัทนะครับกรุงไทยเนี่ยนะครับเป็น ธนาคารแรกๆนะครับที่เริ่มต้น ทำการเรื่องการจ้างงานพิการเป็นต้นแบบนะครับนี่เราทำกันมาประมาณสี่ห้าปีแล้ว แล้วเด็กเหล่านี้ก็เกิดมีความยั่งยืนผมคิดว่าการจ้างงานพิการเนี่ยนะครับเป็นอีกอันหนึ่งนะครับที่จะทำให้เขาเป็นอาชีพที่ยั่งยืนได้เพราะฉะนั้นเราพยายามทางสมาคมเราพยายามผลักดัน ครับเราก็ทำ เอ็ม โอ ยู กับกรุงไทยนะครับ วันนี้เราก็เลยได้มาลงพื้นที่นะครับเพื่อที่จะได้มา พูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่นะครับในการที่ ได้มีงานทำแล้วมีความรู้สึกยังไงนะครับทีนี้อยากให้ที่คุณแม่ใช่ไหมครับนั้นก็เลยไหนๆก็อยากให้คุณแม่ได้ลองพูดถึงความรู้สึกครับว่าลูกได้มีงานทำ
ก็ขอขอบคุณท่านนายกสมาคมและนายกอบตตลาดใหม่บ้านเรา ให้มีโอกาสน้องติ๊กได้ทำงานที่ อบตค่ะเขา อุดหนุนมาดีมาให้ทำมาดีตลอดเลยค่ะเขาก็ให้ความ ร่วมมือเราเราก็ ไปทำความสะอาดที่อบตเต็มใจไปทำด้วยค่ะ โครงการนี้ก็หนูก็อยากให้ ธนาคารกรุงไทยช่วยเหลือคนพิการอย่างนี้ไปตลอด ให้จนไปทำไม่ได้เลย ก็เขาไม่มีอาชีพอะไรเลยค่ะทำก็แม่ก็อาชีพเสริมทอพรมอยู่บ้าน ก็มีอาชีพเสริมอีกอย่าง แล้วก็กลับมาจากทำงานกลางคืนก็ทอพรมช่วย เราจะรอแต่เงินเดือนเราก็ไม่ได้เราก็ต้องช่วยวันเสาร์อาทิตย์ก็หยุด ก็ช่วยกันทำทอพรมที่บ้านค่ะ ก็ขอขอบคุณนายกสมาคมและนายก อบตตลาดใหม่บ้านเราด้วยค่ะ แล้วก็นันสีภูคุณประสานงานให้ค่ะ
ทีนี้จะถามถามคุณแม่นิดนึงว่า เงินที่ได้ไปเนี่ยไปต่อยอดอะไรไหมครับ
ไปต่อยอดก็ลงทุนซื้อพรมซื้อกี่ทอพรมไอ้ที่หัวหน้าคุณคุณอุตสา
อืม ครับ
ที่ให้โอกาสเรามีอาชีพเสริมให้ลูก
ครับ
ทำ อาชีพทำกินตลอดเลยค่ะ เขาก็สนับสนุนมาตลอดเลย ก็หาอาชีพเสริมให้เราก็ไม่ใช่ว่ามีแต่รอกินเงินเดือนลูกอย่างเดียว แล้วก็มีอาชีพเสริม
ครับ
แล้วก็ถ้ามีอาชีพเสริมอีกอย่างอื่น แล้วก็จะรับเหมือนกันค่ะ
ครับ
และขอขอบคุณมากค่ะค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณธนาคารกรุงไทยด้วยเพราะว่าตอนแรกเลยที่ผมเข้าไปเนี่ยนะ
ค่ะธนาคารกรุงไทย
ไปติดต่อฝ่ายบุคคลเนี่ยนะครับผมจำได้เลยชื่อคุณโยเนี่ย ไปคุยเนี่ยแรกๆเขาไม่รู้จักนะครับว่าเด็กสติปัญญาคืออะไร เอ๊ะมันจะทำงานได้เหรอเขามองไม่เห็นว่า ยังไงวันนั้นผมก็เลยเอาหนังเรื่องหนึ่งให้เขาดูก็คือเรื่อง เสือดาวเป็นคนธรรมดามันง่ายไปนะครับเมื่อเขาเห็นปุ๊บปรากฏว่าพอไปดู มันเปลี่ยนความคิดตรงนี้เลยนะครับตอนนี้ก็เลยทำให้เรา ครั้งแรกนะครับ เขาจ้างเรามาแปดสิบคนเลยนะครับ อันนี้เราก็ส่งไปทั่วประเทศนะครับที่ได้ทำทีนี้อย่างหนึ่งก็คุณแม่ได้รับเงินตลอดเนาะ
ค่ะ
นะครับผมอยากให้เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยให้ถึงผู้ปกครองโดยตรงนะครับทางสมาคมมาเนี่ย เอ่อไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับทางธนาคารเลยนะครับเพราะว่าธนาคารจะจ่ายตรงไปที่คุณแม่
จะเข้าธนาคาร
เข้าธนาคารของลูกเลยใช่ไหมครับ
ค่ะธนาคาร
แล้วนี่ใช้เงินเยอะไหมเนี่ย
ก็ก็เขาก็ใช้ในครอบครัวค่ะ แล้วก็
ครับ
มีค่าน้ำค่าไฟค่าเขาไม่สบงสบายอะไรพาค่ารถไปหาหมอหาหมออะไรอย่าง
เรียกว่าเลี้ยงได้ทั้งครอบครัวเลย
เลี้ยงได้
ครอบครัว
ได้ได้ครับเนี่ยเนี่ย
ครอบครัวค่ะ
ครับ
ก็ขอขอบคุณธนาคารกรุงไทย
ได้ครับโอเคครับ
และก็นายกที่ให้โอกาสเข้า
ครับ
ไป
อ่ะพูดอะไรหน่อยไหม
ทำงานที่อบตแล้วก็นักที่คนที่ประสานงานให้ขอบคุณมากๆ
เป็นไงรู้สึกดีใจไหม
อ่ะพูดหน่อยดีใจไหมขอบคุณ
ค่ะ
ดีใจไหม
ครับเนี่ย
ขอบคุณ
เจอเจอเจอ
ขอบคุณครับสิเออขอบคุณ
ขอบคุณ พูดมากันได้พูดมา
เอาไปหอมแก้มแม่ก่อนหอมแก้มแม่ก่อน
เอาไปหอมแก้มแม่เขาเขา
อ่ากอดกันด้วย
ชื่นใจชื่นใจเป็นภาพที่ประทับใจครับผม
ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
โอเคเรียบร้อย